ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่อง ChefSripayak เช่นเคย และอันนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้ตัวกล้องตัว Sony zv one f ซึ่งเป็นกล้องที่ผมกำลังถ่ายอยู่นั่นเอง โดยที่ตัวกล้องก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่โอเคที่ผมจะรีวิวคร่าวๆให้ดูว่าหน้าตาตัวกล้องเนี่ยเป็นยังไง แต่ณตอนนี้เราจะมาพูดถึงทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวของ Sony zv one f นั่นเอง โดยที่เราจะแบ่งออกเป็นห้าอย่างละ ห้า ข้อ รวมกันกลายเป็น สิบ ข้อนั่นเองนะครับ ก็เราจะพูดถึงข้อดีกันก่อน โดยข้อดีอย่างแรกเลย ดีเลยเนี่ยคือ หนึ่ง ความเหมาะสมในการใช้งานก็คือกล้องนี้มันเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำคอนเทนต์ลง ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook หรืออะไรพวกนี้มันเป็นกล้องพื้นฐานที่เหมาะสมกันครับ เพราะว่าด้วยตัวที่เขาอ่ะมีระบบที่เอาไว้โฟกัสสินค้า โฟกัสสิ่งของ แล้วก็โฟกัสหน้าคนได้ดีมากๆ มันเลยเป็นกล้องที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็เหมาะสมสำหรับมือใหม่ โดยที่ไม่ต้องมีความสามารถมากขนาดนั้นที่จะทำให้มันสวยมากๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับทำคอนเทนต์พวก vlog ได้ หรือพูดหน้ากล้องก็ได้ แล้วก็ด้วยความว่าเขาเป็นรุ่นที่ออกมาในช่วงที่ TikTok กำลังบูมๆนะฮะ มันเลยทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายแนวตั้งได้เลย โดยที่แบบรุ่นพี่อย่าง Sony zv one นี่ก็ยังทำไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่อีกหน่อยก็คือ Sony zv one สอง เนี่ยเขาก็จะสามารถทำแบบรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะ ส่วนอย่างต่อมาข้อที่สอง กล้องตัวนี้ดีกว่ามือถือยังไง ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วก็คือการทำคอนเทนต์เนี่ยตามหลักแล้วนะ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กล้องที่สวยมากขนาดนั้นขอให้แค่โอเค ดูรู้เรื่องพูดเข้าใจมันก็จะสามารถออกมาเป็นคลิปที่สมบูรณ์ได้ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ซึ่งตัวกล้องพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมาแก้ไขตรงปัญหาเหล่านั้นให้ เพราะว่าปัญหาจุกจิกเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะครับ มันไม่ใช่แบบเออหนึ่งอย่างสองอย่าง แต่มันมีมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่น คือหน้าจอฟลิปในมือถือมันไม่มีครับ ต่อให้มีเราก็ต้องไปซื้อมือถือระดับแบบเรือธงหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ราคาแพงมากๆเลยไม่ว่าสัก สามสี่ หมื่นหรืออะไรเงี้ยที่มันจะเป็นรุ่นฟลิปหรืออะไรพวกนี้กล้องพวกนี้เราจะตอบโจทย์มากกว่านั่นเองครับ ส่วนข้อต่อมาอย่างที่สามเนี่ยคือเรื่องการพกพาครับ ด้วยความว่ามันเป็นกล้องแล้วตัวขนาดอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่และน้ำหนักมันก็ค่อนข้างเบา มันเหมาะสมสำหรับการเอาไปถ่ายข้างนอกทั้ง vlog หรืออะไรพวกนี้ต่างๆ ก็คือกล้องนี้เขาก็สร้างมาเพื่อการ vlog อยู่แล้วด้วย มันเลยทำให้เหมาะสมต่อการใช้งานไปเป็นตัวรุ่นหนึ่งที่แนะนำมากๆเลย ต่อมาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ข้อนี้ก็คือจะเป็นความชัดของวิดีโอ โดยที่ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยผมเล่นเป็นมือสองนะครับ มันราคามันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทประมาณนี้ ราคาจะประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หมื่นสอง หมื่นสาม นะ ถ้ามีอุปกรณ์แบบพร้อมใช้งานเลยหรืออะไรเงี้ย เพราะว่ามันถ่ายได้ถึง สี่ เค คือถ้าเป็นมือถือเนี่ยมันก็ มีน้อยรุ่นครับที่จะสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้และยังภาพออกมาสวยอยู่และใช้งานง่ายแนะนำว่าเราควรที่จะซื้อกล้องมาใช้เลยน่าจะเหมาะสมมากกว่าเนาะและอย่างต่อมาเมนูใช้งานนั่นเองครับก็สำหรับใครส่วนใหญ่เนี่ยที่เหตุผลที่เขาไม่ซื้อกล้องกันเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเลยก็คือการตั้งค่าการใช้งานแล้วก็ตัว ยู ไอ ต่างๆเนี่ยคือถ้าเป็นปกติแล้วอะเราไปดูแบบพวกมืออาชีพหรืออะไรพวกนี้เราก็จะเห็นว่าเอ้ยเขามีเลนส์ตัวบักเอกเลยแบบใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับเลนส์ปรับอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดูรู้สึกว่าจะมีความวุ่นวายพอสมควรเลยทำให้อาจจะมีใครหลายๆคนอคติว่าเออถ้าเราจะถ่ายคลิปอะเราว่าเราใช้มือถือดีกว่ามันน่าจะง่ายกว่าและสะดวกกว่าแต่ความเป็นจริงแล้วในยุคปัจจุบันนะครับตัวกล้องถึงจะมีไม่ได้มากรุ่นเท่ามือถือแต่ก็มีความพยายามที่จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆมันเลยทำให้เมนูการใช้งานเนี่ยดูมินิมอลดูแบบใช้งานง่ายหรืออะไรเงี้ยโอเคคร่าวๆข้อดีก็ประมาณนี้นี่คือข้อดีนะส่วนต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างโดยข้อเสียอย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องตัวเสียงไมโครโฟนครับคือด้วยความว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกล้องถ่ายวิดีโอเป็นหลักเลยจะมีตัวของไมโครโฟนอยู่ในตัว แต่ว่าเสียงไมโครโฟน built-in เนี่ยที่เขาทำมาในกล้องอ่ะมันก็ไม่ได้ดีมากครับคือต้องบอกงี้ก่อนว่ามันใช้ได้นะครับเสียงค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่าในกรณีที่ว่าอ่ะเราอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะมีเขตก่อสร้างอาจจะมีเสียงดังอาจจะมีอะไรพวกนี้เนี่ยไมโครโฟนกล้องเนี่ยจะเอาไม่อยู่เลยครับเพราะว่าเสียงรบกวนมันจะเยอะมากๆและแน่นอนว่าเรามีคลิปทดสอบให้อยู่แล้วเนาะว่าตัวเสียงรบกวนพื้นฐานเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็จะแต่เขาก็ยังมีตัวช่วยแถมมาให้นะก็คือตัว Dead Cat ก็คืออ่ะนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เดี๋ยวผมผมยื่นให้ดูนี่มันจะหน้าตาประมาณนี้คือมันจะเป็นแผ่นกรองอะครับที่เอาไว้กรองเสียงต่างๆเนาะซึ่งมันก็พอช่วยได้ครับแต่ก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นก็เลยอาจจะทำให้เรามีการเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องไมโครโฟนมากขึ้นแต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีงบที่จะมาลงทุนเพิ่มเติมก็ถือว่าพอใช้ได้ครับสำหรับตัวไมโครโฟนนะโอเคต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับนี่คือข้อไอ้ไม่ใช่ข้อที่เจ็ดต้องบอกว่าข้อเสียข้อที่สองนะครับก็คือกันสั่นภายในตัวกล้องครับด้วยความว่าตัวนี้เป็นกล้องที่เป็นงบประหยัดเนาะมันเลยทำให้กันสั่นของตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีในตัวแต่มีในซอฟต์แวร์เราต้องแยกสองระบบกันก่อนก็คือตัวของกันสั่นที่อยู่ในเลนส์กล้องกับกันสั่นที่อยู่ในซอฟต์แวร์คือในซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็จะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับที่จะช่วยประมวลผลต่างๆเพื่อให้ภาพมันไม่สั่นหรือสั่นน้อยลงเพื่อป้องกันการที่คนดูเนี่ยดูคลิปแล้วมี motion sick เกิดขึ้นก็คือมันจะมีข้อเสียครับถ้าเริ่มกันสั่นหรืออะไรพวกนี้โดยที่ตัวนี้เขาไม่มีครับซึ่งมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าตัวกล้องเขาทำมาเพื่อ Vlog แต่การ Vlog เนี่ยคือการเดินการเดินไปคุยไปนะปกติเขาจะเป็นอย่างนี้อ่าเดินไปคุยไปซึ่งมันมีการสั่นสะเทือนแน่นอนจากการเดินแต่ประเด็นคือเขาดันมีให้แค่ตัวในซอฟต์แวร์ครับอันนี้ก็ต้องพิจารณากันนิดนึงนะแต่ว่าสำหรับใครที่เอามาใช้ในการตั้งถ่ายอย่างเงี้ยแบบผมอย่างเงี้ยอ่าแบบตั้งถ่ายยืนนั่งเฉยๆข้อขาตั้งกล้องเนี่ยในส่วนตัวนี้ก็จะไม่ได้มีผลอะไรเป็นพิเศษครับประมาณนี้นะต่อไปอย่างต่อมาครับข้อที่สามคือข้อเสียที่ก้ำกึ่งครับเพราะว่า มันมีทั้งความสะดวกและไม่สะดวกในเวลาเดียวกัน โดยตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะสามารถส่งไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพผ่านมือถือได้ แต่ว่าต้องผ่านแอปพลิเคชันของเขาอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าพูดในแง่หนึ่งก็คือมันก็สะดวกครับ มันก็เออเราจะเอาไปลงโซเชียลเลยเนี่ยแบบบางคนอาจจะไม่ได้มาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเนาะแต่แบบอาจจะอยากได้กล้องสักตัวนึงในการถ่ายวิดีโอแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องการที่จะลงผ่านมือถือ แต่ว่าถ้าเราจะมาใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อมันก็คงวุ่นวายใช่ไหมเขาก็เลยน่าจะพิจารณาในตรงนี้เนี่ยก็คือเขาก็เลยทำแอปพลิเคชันขึ้นมาแต่ต้องใช้ในการส่งผ่านไฟล์ แต่ว่ามันก็ดันมีข้อเสียในด้านการเชื่อมต่อซะอย่างนั้นก็คือจากที่ผมลองดูเนี่ยมันเชื่อมต่อค่อนข้างยากครับคือคุณจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เชื่อมต่อไปเชื่อมต่อมาเนี่ยค่อนข้างสูงครับอย่างเช่นตัวผมอย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างที่จะใช้อุปกรณ์พวกนี้เยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยพอจะเอองมได้ว่าโอเคเราควรจะทำยังไงเชื่อมต่อยังไงมีปัญหาตรงไหนติดอะไร ซึ่งมันจะขัดแย้งกับความเป็นมือใหม่ของกล้องครับเพราะว่ากล้องตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือมันเป็นกล้องมือใหม่ และมันสร้างขึ้นมาเพื่อในการที่ใช้งานง่ายดูมินิมอลอะไรพวกนี้มันเลยกลายเป็นความขัดแย้งกันเอง ซึ่งผมก็เลยนับว่ามันเป็นข้อเสียแล้วกันเนาะต่อมาข้อที่สี่ ข้อเสียข้อที่สี่ก็คือเรื่องแบตเตอรี่ครับด้วยความว่าเทคโนโลยีณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนแล้วมันค่อนข้างแย่ครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่ของกล้อง เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยคือถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยด้วยการถ่ายวิดีโออ่ะมันจะเกิดความร้อนอยู่แล้วครับพอเกิดความร้อนเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะลด ซึ่งยิ่งร้อนมากยิ่งลดเร็วเข้าใจความหมายใช่ไหมแล้วแบตเตอรี่ของตัวกล้องเนี่ยมันคือสามารถถอดเปลี่ยนได้ก็จริง แต่ว่าขนาดของแบตอ่ะมันค่อนข้างน้อยครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่นะแต่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสัก หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมได้โดยประมาณโดยที่โอเคละมันก็ถ่ายติดต่อได้กันไม่นานมากครับก็คือภายในหนึ่งชั่วโมงก็คือมันก็คงถ่ายได้ไม่เกินนี้หรืออะไรเงี้ยถามว่ามันเพียงพอไหมพูดตามตรงว่าถ้าผมคิดในแง่ของการใช้งานออกไปข้างนอกนะย้ำว่าข้างนอกอะนะมันไม่เพียงพอแน่นอนครับก็เลยให้กลายเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องเสียเงินเพิ่มในการที่เราจะต้องซื้อแบตสำรองแบตไปเปลี่ยนด้วยหรือไม่ก็ในกรณีนึงคือเราต้องซื้อ power bank เพื่อเชื่อมต่อกับเจ้าตัวกล้องเพื่อในการใช้งานนะครับอย่างต่อมาครับข้อเสียข้อสุดท้ายสำหรับตัวกล้อง zv one F ระบบการจัดการของเขาเนี่ยก็คือการแต่งไฟของเขาเนี่ยยังค่อนข้างแย่ครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีระบบแมนนวลเนี่ยมันจะดีกว่าแต่ด้วยความว่า Sony zv one F เนี่ยเขาเหมือนโฟกัสกับการใช้งานง่ายหรืออะไรเงี้ยด้วยความว่ามันง่ายเกินไปอะครับมันเลยเป็นปัญหาเพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ครับคือถ้าถ้าสมมติว่าฟิลเตอร์แต่งภาพอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนได้ครับใช่มันสามารถใช้งานและปรับแต่งได้แต่ว่าในแง่ของปรับความสว่างอะครับมันทำไม่ได้ครับหรือเรียกง่ายๆว่า เอ็น ดี filter นั่นเองเราก็ต้องเสียเงินมานั่งซื้อตัว เอ็น ดี filter เพิ่มให้กับตัว Sony zv one F นั่นเองค่า ไอ เอส โอ หรืออธิบายง่ายๆคือค่า ไอ เอส โอ เนี่ยมันเป็นค่าเกี่ยวกับแสงครับมันตอนณตอนนี้มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแต่ว่าพอผมขยับตัวมันก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันหนึ่ง บ้างเป็น หนึ่งพัน บ้างเป็น เก้าร้อย บ้างเป็นแบบหรือไม่ก็ทะลุไปเลยหรืออะไรเงี้ยซึ่งในกรณีบางทีเราไม่ได้ต้องการให้มันเปลี่ยนนะครับแต่มันดันเปลี่ยนแล้วมันทำให้ mood ของวิดีโอเปลี่ยนตามไปด้วยนี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทั้งหนึ่งรีวิวตัวกล้องแบบชัดๆแล้วก็สองภาพและเสียงนั่นเองก็คือจะเป็นภาพที่ผมจะเดิน test ให้ดูว่าระหว่างที่เราไม่มีกันสั่นและไม่มีตัวกรองเสียงเป็นยังไงกับอีกอย่างหนึ่งคือเราเปิดกันสั่นโดยใช้ตัวโปรแกรมในกล้องเนี่ยแล้วก็ร่วมกับตัว Dead Cat มันจะมี feeling เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกัน
ตอนนี้ก็อยู่ในตัวกล้อง Sony zv one F กันแล้วนะครับ แต่ว่าโดยหลักปกติแล้วเนี่ยก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแถมตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้ปิดเลนส์กล้องครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้านั่นเองน่ะนี่เขาหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ผมซื้อเป็นมือสองนะ ผมเลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าปกติแล้วเขาจะแถมเจ้าตัวนี้เลยหรือเปล่า แล้วก็เขาจะมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ นี่คือจะเป็นตัว Dead Cat ครับที่เอาไว้กรองเสียงไมโครโฟนนั่นเองที่เขาจะมีแถมมาให้เนาะ ส่วนอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ว่าเป็นของที่ผมซื้อมาเองที่อย่างที่ผมบอกว่านี่คือ เอ็น ดี Filter นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานของเจ้าตัวไอ้นี่ก็คือเห็นตรงนี้ไหมท่านผู้ชม ก็คือเนื่องจากเขาเป็นกล้อง compact เนาะ กล้อง compact ส่วนใหญ่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาตีสักเก้าสิบแล้วกันผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีไหม แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วกล้อง compact ครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ตีไปอย่างนั้นแล้วกัน แล้วเขาก็จะมีเกลียวตรงนี้ให้ เราก็เอาเนี้ย ใส่ให้เข้าเกลียวแล้วเราก็หมุนเข้าได้เลย นี่คือวิธีใส่ เอ็น ดี Filter ครับนะ เข้าใจตรงกัน โอเค ส่วนภายนอกตัวกล้องตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์ครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเลนส์ size เนาะ กล้องนิยมส่วนใหญ่ใช้กัน ซึ่งน่าจะเป็นของ Sony เองนั่นแหละนะ เท่าที่ผมเข้าใจ มาดูด้านนี้กันบ้าง ด้านนี้ก็จะเป็นด้านของส่วนหน้าจอครับ แล้วก็มันจะมีระบบเปิดเครื่องอัตโนมัติ นี่ระบบเปิดเครื่องอัตโนมัติ คือ ถ้าสมมุติว่าเราพับอย่างเงี้ย ปกติแล้วมันจะเปิดเครื่องครับ นี่มันจะเปิดเครื่องให้เลย แต่ว่าถ้าเราตั้งเป็นหน้าจออย่างเงี้ย ถาวรไว้อย่างเงี้ย มันจะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหมุนครับ เออ หมุนให้ถูกทางนะครับ อย่าหมุนแรงเกินด้วย อ่า เออ เออ น่าจะถูก ก็คือปกติเขาจะปิดอย่างงี้ ฟึบ นี่เขาจะต้องปิดกันอย่างนี้กัน แล้วถ้าสมมติเราเปิดฝาปุ๊บ นี่กล้องเขาก็จะเปิดอัตโนมัติเลย แต่ว่าทีนี้ผมทำกลับหัวกลับหางเนาะ ก็เลยยังไงก็ขออภัยนะ มาดูในส่วนของด้านบนกันก่อนละกันเนาะ ด้านบนตรงนี้ทางซ้ายมือสุดเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นตรงข้อต่อครับสำหรับการใส่ติดตั้งไมโครโฟน ติดตั้งแฟลชหรืออะไรพวกนี้ แต่ว่าข้อนี้มีข้อที่ต้องพิจารณาอย่างเห็นได้ชัดก็คือถ้าตามปกติแล้วตรงขั้วตรงนี้เขาจะมีขั้วเหล็กอยู่ครับ ตรงนี้มันจะต้องเป็นสีเงิน เพราะว่ามันต้องนำไฟฟ้าเพื่อในการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมของกล้อง ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนที่หน้าตาไมโครโฟนมันหน้าตาประมาณนี้อ่ะปกติแล้วมันจะต้องเป็นขั้วตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ไปได้ปุ๊บนี่เขาเรียกว่าไมค์ shotgun ครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นปกติอ่ะคือต่อไม่ต้องต่อสายนะ ก็คือเราสามารถแกะสายได้เลยอ่ะสมมติสมมติไม่มีสายนะ แกะสายเนี้ยก็คือมันก็สามารถทำงานได้เลย แต่ด้วยความว่าตรงเนี้ยเขาไม่มีขั้วเลยจะทำให้การที่เราจะต้องต่อไมค์เนี้ยเราจะต้องมาด้านทางขวาครับ ซึ่งทางขวาเนี่ยเขาจะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆใช่ไหมโดยที่พอร์ตบนสุดเนี่ยเขาจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า ครับที่เอาไว้เสียบกับไมโครโฟนได้เลยนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ปั๊บนี่เขาก็จะทำงานโดยการใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนั่นเองนะแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ผมเจอปัญหานะคือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแฟลชครับเพราะว่าเขาไม่ทราบครับว่ามันไม่มีตัวนี้ อันนี้ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ดู ส่วนตรงส่วนนี้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมส่วนนี้จะส่วนของไมโครโฟนตัวกล้องเองนะครับมีแค่นี้ก็คือจะรูดูห่างๆกันนิดนึงก็เราสามารถเอาตัวที่เขาแถมมาให้ครับเนี่ยตัวเนี้ยแถมมา หรือว่าถ้าถ้าท่านผู้ชมใครทำหายเนี่ยก็หาซื้อได้แอปส้มเนาะเนี่ยเราก็สามารถใส่ไปในร่องนี้ได้นี่ปั๊บนี่เขาก็จะกันเสียงตรงนี้ให้เนาะเป็นตัวกรอง ส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวของเปิดเปิดปิดเครื่องครับก็คือถ้าเรากดค้างมันก็เปิดถ้าเรากดค้างรอบนึงมันก็ปิดแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของชัตเตอร์ครับชัตเตอร์สำหรับถ่ายภาพนะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการปุ่มที่เอาไว้สำหรับในการเปลี่ยนโหมดกล้องต่างๆนะส่วนปุ่มสีแดงอย่างที่น่าจะเดากันได้นั่นคือตัวกดอัดวิดีโอนั่นเองนะครับส่วนปุ่มนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะเดี๋ยวเราจะมาลองกดดูกันละกันเนาะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ส่วนด้านบนมาส่วนด้านขวากันบ้างครับส่วนด้านขวาก็จะมีน็อตสองจุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเอาไว้คล้องสายครับสำหรับใครที่กลัวที่จะมันทำตกเนาะซึ่งมันก็อันตรายมากเพราะว่าถ้ากล้องมันตกเนี่ยพังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีสายคล้องคุณภาพสูงก็เป็นทางเลือกที่ดีครับผมแล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไปรูนี้เป็นแจ็ค สามจุดห้า สำหรับใส่ไมโครโฟนและตรงนี้ไม่ต้องเดาครับสายชาร์จนั่นเอง Type C หรือจะเอามาเป็นตัวเชื่อมต่อสำหรับกล้องเว็บแคมก็ได้เช่นกันเนาะสำหรับใครที่จะไว้ตั้งไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะส่วนอันนี้เป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก mini เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนทางด้านซ้ายก็จะมีน็อตเหมือนกันครับแต่ว่าจะมีที่แตกต่างคือตรงนี้ตรงนี้คือรูไมโครเอ้ยไม่ใช่ไมโครโฟนอันนี้จะเป็นรูลำโพงนะครับจำไว้ทุกคนเรื่องนี้คือรูลำโพงซึ่งเออเสียงมันแย่มากมันไม่ดีเลยมันแบบมันใช้จริงไม่ได้ไม่ไม่ต้องเอาเข้ามาก็ได้นะจริงๆเพราะว่าเราฟังไม่ออกเลยครับว่าสามารถเอาไปใช้ในคลิปเราได้จริงๆหรือเปล่าผมเลยต้องเอ่อส่งเข้ามือถือเพื่อเช็คดูทีเนาะว่าเสียงมันเป็นยังไงหรือไม่ก็อาจจะต้องแบบต่อหูฟังเอาเนาะว่าแบบเสียงมันเป็นยังไงนะส่วนมาต่อมาครับส่วนด้านล่างครับส่วนสุดท้ายในส่วนตรงนี้เนี่ยคือถ้าเราไปเทียบกับตัวของ แซด วี วัน นะครับตรงเกลียวตรงนี้เขาจะอยู่ตรงนี้ครับถ้าถามว่ามันมีปัญหายังไงในการที่ย้ายมาตรงนี้มันมีปัญหาแน่นอนครับหมายถึงว่าอันอัน แซด วี วัน นะนะมีปัญหาเพราะว่าถ้ามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะมันตรงกับเลนส์อ่าใช่มันตรงกับเลนส์แต่ว่าถ้าสมมติคุณเปิดหน้าจอเนี้ยคือโดยโดยหลักปกติแล้วอะถ้าคุณอัดคลิปอะยังไงคุณก็ต้องเปิดหน้าจอเพื่อดูตัวเองอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติอันเก่าอะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันไม่กลางอยู่แล้วครับมันจะไม่อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นข้อดีมากเนาะแล้วก็ตัวของ แซด วี วัน Mark ทู ก็เช่นกันเนาะก็เลยย้ายมาตรงนี้เนาะส่วนต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าเปิดฝาแบตเตอรี่ครับนี่คือแบตเตอรี่ของเขานี่ครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นตัวของคือเขาจะมีรหัสครับพวกพวกแบตเตอรี่กล้องอะครับอย่างเช่นว่าอันนี้มันจะเป็น X อย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆเขาจะดูที่ตรงนี้ครับ เอ็น พี บี เอ็กซ์ หนึ่ง น่าจะใช่น่าจะตรงนี้ผมผมไม่แน่ใจนะน่าจะตรงนี้แหละที่เขาดูกันแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มั้งครับผมจำไม่ได้แล้วไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นบ้างไหมนะเพราะว่าคือกล้องมันสูงเหนือผมมากอะผมมองไม่เห็นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในถาดในส่วนของถาด Memory Card ครับเราสามารถกดได้เลยอันนี้ก็ผมใส่เป็นของ Kingston นะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนี่เราก็สามารถใส่ลงไปกดอีกหนึ่งทีแล้วก็ใส่ขั้วแบตเตอรี่ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของตัวกล้องภายนอกเรามาลองเปิดกล้องกันดูดีกว่าเนาะนี่ครับกดค้างแล้วก็กดเปิดมันก็จะทำงานอย่างนี้เลยนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นค่า shutter speed มี เอฟ สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัว ไอ ไอ เอส โอ อะครับพวกนี้คือเอาไว้ตั้งค่าภาพต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ครับมันจะเป็นท่าต่างทัชสกรีนแล้วก็คือเราสามารถกดได้เลยเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นโหมดของโฟกัสสินค้านั่นเองตอนนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าแสงมัน จ้าซะเหลือเกิน แล้วก็ตรงนี้ก็คือรูปเสียงไมโครโฟนอยู่นะครับ เพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้เขากำลังจับเสียงอยู่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือไอ้ตรงนี้ที่ผมบอกก็คือปรับซูมครับ มันก็จะซูม เห็นว่ามันก็จะซูมเข้า แล้วก็ซูมออกอย่างนี้ครับอ่าอันนี้เขาจะเรียกว่าซูมดิจิตอลนะท่านผู้ชม เท่าที่ผมเข้าใจก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็อันนี้ผมไม่สามารถกดถ่ายได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนโหมดเนาะเอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือโหมดอะไรนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปกล้องก็คือก็รูปกล้องอะครับ ก็คือเอาไว้ถ่ายรูปเนี่ย เราสามารถกดโฟกัสได้ก็คือกดเบาๆหนึ่งที แล้วก็กดย้ำอีกหนึ่งทีเพื่อถ่าย อ่า นี่มันก็จะเป็นการโฟกัส ซึ่งโอเคแหละ อันนี้ผมกดถ่ายดูเฉย ส่วนโหมดวิดีโอสามารถกดถ่ายวิดีโอได้เลยเนาะ โดยที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนโหมดใดๆทั้งสิ้น โอเค เรามาดูหน้าตั้งค่ากัน มีเลเวลไมโครโฟน มีโหมด beauty มีโหมดโฟกัส นี่บริเวณโฟกัสคืออะไรไม่แน่ใจ ชดเชยแสง อ๋อ ก็คืออันที่เราตั้งไปเมื่อกี้เนาะ เนี่ยผมไม่สามารถปรับ ไอ เอส โอ ได้อะครับ เนี่ยเห็นปะคือมันบังคับเลยอะเห็นไหม คือบางทีเราต้องการปรับแต่งเองมันมันไม่สามารถทำได้อะคือมัน auto ไปเลยอย่างเงี้ย มันก็แบบมันค่อนข้างปัญหาครับ อันนี้โปรไฟล์ภาพ โอเค ไม่ให้ตั้งอะไรทั้งนั้น ตั้งสั่นลุก โอเค หมดเปลี่ยนไอ้ฟิลเตอร์นั่นแหละ แล้วก็ลูกเล่น ผมขอปิดแล้วกันเนาะ ผมไม่ได้อยากหน้าแบบใส่กิ้งอะไรเงี้ย หน้าปกติผมหน้าผมหน้าใสอยู่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน เอิมอันนี้ก็คืออะไรวะ อ๋อ มันคือการสั่นครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเปิดการสั่นมันจะเขียนคำว่าว่องไวอะครับ นี่ เห็นปะ ความแตกต่าง ซึ่งเดี๋ยวเรามีคลิปเปรียบเทียบให้ดูอยู่แล้วว่ามันต่างกันแค่ไหนเนาะตอนใช้งานจริง อันนี้คือรูปดาวนะครับ รูปดาวก็คือจะเป็นอันที่เรา follower ไว้ แบบว่าที่เรามักจะตั้งค่ากันบ่อยๆ เราก็จะมากันที่ตรงนี้ส่วนตรงนี้อ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอละ นี่ก็คืออันนี้คุณภาพไฟล์ รูปบันทึกก็คือเราสามารถปรับได้ต่างๆในหน้านี้เนาะ อ่ะก็คืออันนี้ก็จะเป็นโหมดของหน้าต่างของการปรับแสงต่างๆเนาะ แล้วก็ส่วนต่อมาอันนี้เป็นระบบโฟกัสครับ ใช่ น่าจะเป็นระบบโฟกัส ส่วนอันนี้น่าจะเป็นการแก้ไขแล้วก็การดูรูปภาพต่างๆในเครื่องว่ามีไฟล์อะไรบ้างเนาะ ส่วนอันนี้ก็เกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน หรือการเชื่อมต่อไร้สายต่างๆ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้กันครับ ส่วนต่อมาอันนี้ก็เกี่ยวกับระบบภายในตัวเครื่องครับ เป็นพื้นฐานเฉยๆ แต่ว่าเป็นแค่ระบบเอาไว้ดูนู่นดูนี่เฉยๆเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรหรอก ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ เพราะว่าผมว่าท่านผู้ชมน่าจะเริ่มปวดหัวแล้วว่า เอ้ย ไหนบอกว่ามือใหม่ไงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือมือใหม่แล้วครับ ถ้าจากที่ผมไปศึกษามาดูนะ เพราะว่าตัวอื่นนะเขาก็ต้องปรับกันละเอียดมากกว่านี้อีกครับ อันนี้ถือว่าเบบีแล้ว ผมว่าคนที่มาระดับถึงขั้นซื้อกล้องตัวนี้มาใช้เนี่ย ผมมั่นใจว่าคงก็ต้องศึกษากันพอสมควรแล้วล่ะครับ ที่จะตั้งค่าอะไรนี้ ผมจะพูดอย่างนั้นนะผมก็รู้สึกว่าอายอายจังเลยนะว่าแบบตัวเองไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนะ โอเค อย่างนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปทำการทดสอบตัวของวิดีโอกันว่า เออ หน้าตาเป็นยังไงนู่นนี่นั่น ซึ่งผมกดปิดเครื่องละ โอเค ไว้เจอกันครับ
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือ มาลองทดสอบเจ้าตัวกล้อง zv one f กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยืดสุดแขนมันก็จะได้ระยะประมาณนี้เนาะนี่ระยะมันก็โอเคครับ มันก็มองได้ทั่วดีเห็นไหม เราก็หมุนตัวไปสักหนึ่งทีนะ ซึ่งตอนนี้ที่เราใช้ไมโครโฟนเนี่ยคือเป็นไมโครโฟนจากตัวกล้องนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่เจ้าตัวนี้ก็คือเอ่อ Dead Cat นะครับ เออผมจำชื่อไม่ได้แล้วมัน Pop Cat Dead Cat อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็จำไม่ได้ละเออซึ่งอันนี้คือไม่ได้ใส่ตัว เอ็น ดี Filter ราคาถูกของผมไปนะฮะ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของไอ้นี่เฉยๆอืมเขาเรียกว่าไงนะ เออเมื่อกี้ผมผมจะพูดอะไรวะ ลืมเลย เออ นั่นแหละ ก็คือนั่นแหละ ก็จะทดสอบ test พร้อมกับเสียงไมโครโฟนไปด้วยเลย แล้วอันนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดเจ้าตัวกันสั่นในตัวเซนเซอร์นะครับ คือเขาไม่เรียกเซนเซอร์เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้มันเป็น auto เนาะ auto focus นะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินดูกันไปว่าถ้าแบบไม่ได้เปิดกันสั่นเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งก็จะเดินไปในระยะหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เดินเยอะมากมายเนาะ ก็ไม่รู้ว่ากันสั่นเป็นยังไง เดินแบบปกติเลยนะ เดินแบบทั่วๆไป ซึ่งก็จะมีเสียงลมเสียง ธรรมชาติเล็กน้อยอะไรเงี้ยเพราะแถวบ้านเรียกว่าชนบทคงได้ ก็จะมีเสียงเดินต่อแต่ของเมง ซึ่งเราก็จะมาเดินแค่ถึงตรงหน้าบ้านนะนะ ไม่ได้เดินไปไหนไกลมาก แบบทดลองกันดูเนาะ ว่าเป็นยังไงความมืดความอะไรเนี่ยมันคือแบบเอ่อให้มัน auto อะไรเงี้ยนะ อันนี้ไม่ได้สุดแขนนะครับแค่แบบเงยกล้องเสยเฉยๆ โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเอ่อ ทดสอบ โอ้ยหน้ามืดจัง ไหนสว่างสิ อ่าโอเค ก็คือ โอเค เสียงรถมันก็จะเก็บได้ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวต่อไปคือจะเปิดเจ้าตัวโหมด มีโหมดกันสั่น แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการ test เสียงว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ โอเคณตอนนี้ก็คือผมเปิดโหมดอ่าโหมดกันสั่นภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคือก็ถ้าสังเกตดีๆ คือภาพมันจะ crop เข้ามาเนาะ เพื่อว่าการสั่นให้มันน้อยลง ซึ่งระบบอันนี้มีในกล้องทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอล กล้องมือถือ กล้องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอย่างนี้หมดเลย แต่ว่ามันจะหนักๆหนักๆจริงๆ คือพวกที่ใช้ซอฟต์แวร์เป็นหลัก คืออย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือใช้ซอฟต์แวร์เป็นหลัก ไม่ใช่ตัวเซ็นเซอร์เอง คือตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยมันไม่มีนะ ซึ่งโอเคแหละ อันนี้ผมจะเดินกลับเข้าบ้านดูนะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็ไม่ได้ยืดสุดแขน ส่วนอันนี้ก็คือยืดสุดแขนแล้ว ซึ่งเออค่อนข้างเมื่อยสุดๆ แล้วก็ไม่รู้เสียงเป็นยังไงบ้าง นั่นดูนั่นสิ นั่นแหละ ไอ้นั่นคือแมว
นี่ผมเปิดโหมดไอ้นี่กันสั่นอยู่นะ ว่าไงแมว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  นี่คือแมวบ้านผมที่เอ่ม เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยสุดๆก็ถ้าใครใจดีก็สนับสนุนค่าอาหารแมวได้ ใช่ไหม แมว ไม่สนใจไม่อะไรทั้งนั้น ปึ๊บ โอเคก็คือคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเออใช่ใช่เดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องของไอ้อืมอ๋อเรื่องการถ่ายภาพเนาะว่าถ่ายภาพนิ่งเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปผลกันอีกทีหนึ่งโอเค
อ่าโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือเราได้ทำการทดสอบรูปแบบต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งเสียงไมโครโฟนการสั่นกล้องแล้วก็ความชัดของกล้องซึ่งโอเคแหละมันก็จะมีบางกรณีที่อาจจะใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายรูปภาพทั่วไปหรืออะไรอย่างนี้เนาะอาจจะมีโอกาสได้ใช้ครับเพราะบางคนส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีมือถือสำรองกันเออบางแต่แบบมือถือเครื่องนึงกำลังใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้แบบเลยต้องใช้กล้องเป็นตัวนี้ที่ผมอัดอยู่นะตอนนี้ก็คือกล้อง Sony zv1f ใช่ไหมในการถ่ายรูปซึ่งโอเคแหละอันนี้ก็จะเป็นรีวิวรอบสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้วว่าเออรูปภาพเป็นยังไงจากที่ผมถ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างชัดครับอย่างเช่นยกตัวอย่างในรูปนี้ก็จะเป็นรูปโมเดลของผมเองที่ผมลองถ่ายดูแต่ว่าก็มีความคมชัดครับแล้วก็โฟกัสได้แต่ว่าอันนี้เหมือนน่าจะเป็นเพราะแสงสะท้อนนะมันเลยอาจจะทำให้แบบด้านข้างมันเบลอๆนิดนึงและอันนี้ต่อมาก็จะเป็นรูปภาพของผมเองซึ่งผมรู้สึกว่าโทนสีมันก็ค่อนข้างชัดครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็พอๆกับภาพมือถือถือนั่นแหละครับรู้สึกว่าพอๆกันแล้วก็โทนสีเนี่ยมันก็แอบเหลื่อมกับของจริงนิดหน่อยนะครับสีมันจะออกเหลืองๆนิดนึงเนาะผมรู้สึกว่ามันออกติดเหลืองนิดหน่อยเนาะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพรถรถที่บ้านนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแมวที่บ้านเหมือนกันซึ่งแต่ผมว่ารูปแมวเนี่ยก็ค่อนข้างชัดครับออกมาโอเคใช้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่เล่นกล้องอะไรอย่างเงี้ยจะมีการจัดแสงไฟการจัดอะไรพวกนี้ก็คือผมคิดว่าค่อนข้างจะทันค่อนข้างที่จะสวยใช้ได้เลยครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าด้วยความว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เซียนเรื่องการถ่ายรูปเลยแบบปกติคือเน้นตัดต่อซะส่วนใหญ่เนาะก็เรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยผมก็ค่อนข้างไม่เป็นคนไม่เกลี่ยสีครับเป็นคนที่แบบไม่เก่งเรื่องสีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้แบบการรีวิวมันอาจจะดูธรรมดาไปสักนิดนึงสำหรับใครที่เป็นมือโปรด้านการถ่ายรูปมาได้ยินก็อาจจะแบบเอ๊ะหมอนี่มันพูดอะไรของมันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวกล้อง Sony zv1f เนาะเพราะว่าด้วยตัวกล้องเองก็นำเสนอด้วยการถ่ายแบบวิดีโอเป็นหลักนะในวิดีโอตอนท้ายนี้ที่สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือตัว Sony zv1f แล้วก็นั่นแหละที่ท่านผู้ชมก็อาจจะสังเกตเห็นว่ามันอาจจะมีแสงแบบวูบวาบนิดนึงเนาะเพราะด้วยความว่าระบบแสงไฟเขาเป็นระบบออโต้เนาะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการมานั่งถ่ายแบบนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันเหมาะสมสำหรับการถ่าย vlog แน่นอนสำหรับใครที่สนใจเอากล้องตัวนี้ไปถ่าย vlog ผมแนะนำเลยครับว่า เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะว่าการที่เราออกไปด้านนอกเนี่ยมันต้องแสงฟงแสงไฟเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนาะแล้วบางทีมันมันเราไม่ได้สะดวกปรับตลอดอะไรอย่างเงี้ยการปรับออโต้มันก็เลยเหมาะสมที่สุดก็นั่นแหละครับก็คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำแบบสรุปแบบง่ายๆแบบเข้าใจง่ายๆแบบธรรมดาสามัญคนธรรมดาทั่วไปนั่นเองโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม